สวัสดีค่ะ น้องๆชั้นเตรียมอนุบาลที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโออีกแล้วนะคะ เย้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโอจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกกันค่ะ ตอนช่วงท้ายคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สัตว์บก สัตว์บกคืออะไร สัตว์บกนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนมากหรือว่าทั้งหมด มีทั้งสองขา สี่ขา หรือว่ามากกว่านั้น ทั้งนี้ไม่นับรวมกับมนุษย์นะคะ สัตว์บกส่วนมากเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดใหญ่ หรือบางชนิดออกลูกเป็นไข่ด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างของสัตว์บกกันนะคะ ตัวอย่างของสัตว์บก เช่น สิงโต
Lion, lion.
ยีราฟ
Giraffe, giraffe.
เสือ
Tiger, tiger.
มาดูที่อยู่อาศัยของสัตว์บกกันค่ะ สัตว์บกบางชนิดนะคะ อาศัยอยู่ในป่า บางชนิดอาศัยอยู่ที่ทุ่งหญ้า และบางชนิดอาศัยอยู่ในฟาร์มค่ะ เรามาดูอาหารของสัตว์บกกันค่ะ อาหารของสัตว์บกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลายชนิดด้วยกันนะคะ เนื่องจากสัตว์บกมีหลายชนิดมากๆเลย บางชนิดนะคะ กินหญ้า ใบไม้ และผลไม้เป็นอาหาร ส่วนบางชนิดนะคะ กินอาหารเม็ดเป็นอาหาร และบางชนิดทานเนื้อสัตว์เป็นอาหารด้วยค่ะ เรามาเล่นเกมฝึกสมองประลองเชากันค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูสังเกตหน่อยค่ะว่า ภาพเงานี้เป็นภาพเงาของสัตว์ชนิดใด คุณครูให้เวลา สิบ วินาทีในการตอบค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เป็นพี่ม้าของเรานั่นเองนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูสังเกตหน่อยค่ะว่า ภาพเงานี้เป็นภาพเงาของสัตว์ชนิดใด คุณครูให้เวลา สิบ วินาทีในการคิดค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือพี่จิงโจ้ของเรานั่นเองนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะว่า ภาพเงานี้เป็นเงาของสัตว์ชนิดใด คุณครูให้เวลา สิบ วินาทีในการตอบค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ก็คือภาพพี่กวางของเรานั่นเอง มาดูตัวต่อไปค่ะ เอ๊ะ ภาพเงานี้เป็นสัตว์ชนิดใดนะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะว่า เป็นเงาของสัตว์ชนิดใด คุณครูให้เวลาเด็กๆ ห้า วินาทีค่ะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ก็คือภาพเงาของพี่ช้างของเรานั่นเอง ว้าว ตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะว่า ภาพเงาตัวนี้เป็นเงาของสัตว์ชนิดใดนะ คุณครูให้เวลา ห้า วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ก็คือพี่เสือของเรานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาและเกมที่คุณครูนำมาให้เล่นในวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมติดตามคลิปของคุณครูในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย